พริกมันค่ะเพื่อนๆ สูงมากเลยค่ะ ต้นนี้สูง ประมาณ 2 เมตรค่ะเพื่อนๆ สูงมากเห็นไหมคะ ดูสิคะสุดมือเลยค่ะ เพราะว่าปลูกไว้ในที่ได้แสงแดดน้อยอะค่ะ น้องก็เลยสูง เนี่ยค่ะพริกมันค่ะ ปลูกไว้2ต้นค่ะ เพราะลูกๆก็ชอบกินอาหารเกาหลีกัน เอามาย่างกินนะคะ จะอร่อยค่ะ จะไม่ย่างก็ได้นะคะ กินสดๆก็ได้ค่ะ จะกรอบมาก เป็นเครื่องจิ้มชนิดหนึ่ง กินกับอาหารเกาหลีอร่อยค่ะ เด็กรุ่นใหม่นะคะ เขากินกัน เราเป็นแม่ก็ปลูกเอาไว้ ไม่ต้องไปซื้อไปหา ช่วงนี้ออกดอกเยอะเลยค่ะ